เจ้าขุนทองของเรา กำลังจะถอยเข้าไป เอาปูนลง เอ้ย โอ้
แรงแรงแรง
โอ้ ราคาเดียวกันหรือเปล่านี่ <laughs> ราคาเดียวกันกับช่างเอี่ยวไหม สุดยอดครับสุดยอด
ผู้ใหญ่บ้านว่าสุดจัดอะ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องคิงดัมซิ่ง ก็ เจ้าขุนทองมาลงปูน เอาปูนมาลง
จัดมาเต็มครับ
เมื่อวานผมก็ไปดูเจ้าขุนทองมานะเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเอ้ยไม่เย็นหรอกช่วงบ่ายๆผมไปดูโอ้ สุดจัดครับ ตอนเมื่อวานนี้ก็ ไฟอะไรก็ยังไม่มี ผมไปดูนี่เพิ่งใส่ตอนเมื่อหัวค่ำนี่แหละครับเพราะว่าผมออกจากโน่น เสร็จผมก็ไปแวะ สาวนุ่นดัมซิ่ง ไป แวะบ้านสาวนน แล้วก็มาบ้าน เสร็จจากบ้านสาวนนผมก็มาบ้านโทหนึ่ง บ้านเสียตริน ก็ กำลังช่วยกันลงปูนครับ ลงปูน ทั้งหล่อทั้งแรงครับ
บริษัทดินด่วนครับ
ทั้งหล่อทั้งแรง
บริษัทดินด่วนครับ
ติดเท้าเลยใช่ไหม
ก็แต่งจัดทรงเลยสวยโอ้ช่างเอี่ยวทำอะไรอีกเนาะนี่ <laughs>
โอ้ยลิงอย่าทำอะไรนะเนาะ
โอ้ ติดอีกแล้วเหรอ
โอ้ เสียวุฒิขับยังไงพี่นนท์ขับอย่างนั้นครับ
ก็ เจ้าขุนทองลงปูนครับ น่าจะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวยังไง รอชมกันคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ